ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณ ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นไงมั่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะทุกคนนะคะ แล้วก็เป็น timeless นะ คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในชีวิตของคุณนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งนะคะ มาดูกันมาอัปเดตสิว่าคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณเลยนะคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งตอนนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะ อาจจะห่างหายกันโดยที่แบบไม่มีคำตอบ หรือบางคนจบกันโดยที่แบบไม่มีคำล่ำลานะคะ หรือบางทีอาจจะไปมีใครอีกคนนึงไปสร้างโลกอีกใบหนึ่งนะคะทำให้เราจับได้ทีหลังเนาะตรงนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนะเป็น timeless ดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบนะ ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้สามารถเข้ามาดูได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็น guideline ในชีวิตเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งไม่ตรงเลยหรือไม่เกิดก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ การอ่านไพ่นะไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะ เปิดมาแบบไหนอ่านแบบนั้นจะไม่เอาใจคนดูเป็นอันขาดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ขอบคุณน้องที่ทำ timestamp ให้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อัปเดตอาการของน้องหมานะคะ ที่เป็นมะเร็งนะคะ ในช่องคลอดเนาะตอนนี้ที่น้องไปทำคีโมได้หนึ่งวันนะคะ ทานข้าวได้ให้นมลูกได้เอ้ยให้นมลูกยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าทานข้าวได้คือต้องแยกแยกน้องหมาไว้ต่างหากก่อน เพราะว่าแม่เขาให้เคมีอยู่นะคะแล้วก็จะให้ต่อๆกันเรื่อยๆ ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบครั้งนะคะยอดบริจาคตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าๆ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หรือเปล่าไม่แน่ใจจำยอดไม่ได้แต่จำได้ว่า เจ็ดพัน นะคะ ก็ทยอยไปนะคะ แบบครั้งละ สองพัน แล้วแต่ว่าตัวยาที่เขาจะให้นะคะ ก็จะมีนัดเรื่อยๆ แล้วก็แอดมินเขาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และน้องหมาอาการเป็นยังไงมั่งนะคะ อย่างที่บอกเนาะจะมีคนที่แบบดูแลเคสอยู่แล้วนะคะ ท่านสามารถร่วมบุญกับน้องได้นะ เพื่อให้ลูกๆของน้องแบบได้กินนมแม่ได้ อยู่กับแม่ได้สักระยะหนึ่งก็ยังดีเนาะเมตตาสัตว์นิดนึงเนาะนะคะ ถ้าใครมีแบบจิตเมตตาช่วยเหลือน้องได้นะ ห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ ติดต่อแบบ กับต้นโพสต์ได้เลยเนาะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะไพ่มีสามกองนะ ให้นึกถึงคนที่เรามีประเด็นกับเขา แล้วก็คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าคุณเลยนะคะ ตอนนี้อัปเดตหน่อยว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง กองแรกจะเป็นสีส้มที่สองสีเขียวที่สามสีม่วงนะ ส้มเขียวม่วงเลือกไพ่ตามที่เราคิดว่าดึงดูดใจ แล้วก็นึกถึงคนที่เรามีประเด็นนะคะ เราจะเปิดกองสีส้มก่อนนะนะคะ ส้มเขียวม่วงนะ มาดูหน่อยว่าคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณนะตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งนะคะเหมาะสำหรับคนมีประเด็นความรักนะ อ่ะ กรุ๊ปสีส้มมาดูสิคะสีส้มนะคะ ดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะ น้ำหวานอย่าดื้อ ไปนั่งตรงโน้นเลย ไปนั่งตรงโน้นเลย เอาละ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนคนนี้ที่มาขายฝันหรือเขาเรียกว่าไงมาให้ความหวังกับคุณเนี่ยมีรักซ้อนแต่เริ่มแรกอยู่แล้วเขามีเจ้าของอยู่แล้วคุณเจอรักซ้อนรักสามเศร้า หรือไม่ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยได้จริงใจกับใครเลยคบไปเรื่อยๆเจอกันทางโลกออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้เป็นต่างชาติก็ได้ต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้พูดจาดูดีมีเสน่ห์นะเวลาเขาพูดจาหรือเวลาทำอะไรเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆใครๆก็อยากพูดอยากคุยอยากเข้าหาเขานะถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งดูได้ทั้งเพศหญิงเพศชายเพศที่สามแล้วก็ แอล จี บี ที นะน้องสามารถกำหนดเพศเอาเองได้เลยนะตรงนี้ความรักความสัมพันธ์เขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะคุยกับใครก็จะมีแต่เรื่องความลับแล้วก็บอกแต่ว่ามีคนคุยแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนคือไม่ได้บอกว่ามีตัวมีตนแต่เขาบอกว่ามีคนคุยนะแต่เขาก็ยังไม่ได้จริงใจกับใครและเขาก็รู้สึกดีเวลาคุยกับเราก็จะประมาณนี้คุยกับใครเขาก็ประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจตัวเองสูงอีโก้สูงด้วยนะคะแล้วก็ เวลาทำอะไรเขาไม่คำนึงในเรื่องของความรู้สึกของคุณเลยนะที่ผ่านมานะอยากจะทำอะไรก็ทำเขาถือว่าเราเป็นของตายนะคะแล้วก็เขามองว่ายังไงคุณก็รักเขานะคะทีนี้เราอยากจะดูหน่อยว่าหลังจากที่เขาอาจจะเทเราไปก็ได้หรือความสัมพันธ์ของคุณอาจจะจบไปโดยโดยที่แบบว่าไม่มีคำตอบนะคะอยากจะรู้จังเลยว่า สถานการณ์ของเขาตอนนี้หลังจากที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะเราจะขยายไพ่ทั้งหมดอ่ะหกใบเนาะนะคะไพ่ใบแรกสามดาบนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะสามดาบขึ้นมาเนี่ยอยากบอกอะไรเราให้รู้นะตอนนี้นะ หกเหรียญค่ะ เนี่ย มันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะสามดาบคือรักซ้อนรักสามเศร้าตอนที่แบบคบอยู่กับเราเนาะทีนี้ตัวเองเนี่ยได้หกเหรียญเนาะตัวของเขานะได้หกเหรียญหกเหรียญคือการรอคอยการร้องขอความรักเหมือนที่ผ่านมาเราร้องขอความรักจากเขาแต่เขาไม่เคยเห็นความรักไม่เคยเห็นความดีไม่เคยแบบมีดีในสายตาเขาอ่ะพูดง่ายๆไม่เคยมีค่าในสายตาเขาเลยทุกวันนี้เป็นไงล่ะดูสิหกเหรียญเขาก็ต้องไปร้องขอความรักจากคนอื่นคนที่เขาคิดว่าเขารักนะคะเห็นไหม อีกคนนึงอ่ะ เหมือนกับว่ายังไงอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คนคนนั้นก็ไปมอบความรักให้ผิดกับเขาเนี่ยรอคอยความรักจากอีกคนนึงนะคะเหมือนกับที่ทำกับเราไว้นะคะตอนนี้ชีวิตเขานะนะคะเอาละ King of Swords ล่ะ มาดูซิอยากบอกอะไร King of Swords นะนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ยอยากบอกอะไรนะคะสถานการณ์ นอกจากเขาวิ่งหาความรักเขาอยากบอกอะไร โอ้โหไม่ได้นัดหมายเลยนะคะสามดาบนะคะเจ็บปวดค่ะรักครั้งนี้เจ็บปวดนะรักที่เขาเลือกเองนะเขาเจ็บปวดนะมันเหมือนว่าเป็นโชคชะตาย้อนกลับมาให้เขาได้รับรู้ว่าความเจ็บปวดที่เขาเคยทำกับใครคนใดคนหนึ่งไว้อะมันมาถึงเวลาที่เขาต้องชดใช้แล้วนะคะเนี่ยตอนนี้เขาเจ็บปวดเขาเจอในเรื่องรักซ้อนเขาเป็นรักคนที่มีเจ้าของนะคะอ่ะ สิบไม้เท้าเรามาบอกอะไรเอ่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงสิบไม้เท้านะ สี่ถ้วย นึกถึงเรื่องราวเก่าๆอาจจะคิดถึงคุณก็ได้สี่ถ้วยคือความคิดถึงความคะนึงหาใครคนใดคนหนึ่งที่เคยดีต่อเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าจะเป็นคุณหรือเป็นใครก็ได้ในนี้นะคะ เนาะเนี่ยเห็นไหมเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมีคนแบบมามอบความรักให้ดีๆแต่เขาไม่รับไว้เขาเฉยเมยเขาเหมือนว่าไม่เห็นค่าของคนคนนั้นนะคะตอนนี้เขาสำนึกแล้วล่ะว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่มีใครเลยตอนนี้โดดเดี่ยวนะจ๊ะ อืมเป็นไงล่ะทำกับเขาไว้ นะคะ King of Pentacles นะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะคะ King of Pentacles นะคะหลังจากนั้นเป็นไงทีนี้น่ะนะไม่เห็นค่าเขาเลยเป็นไงจ๊ะ มารู้ตัวก็สายแล้วโยมโทษทีค่ะ รู้ตัวก็สายแล้วจะโยม เพชรอยู่ในมือแท้ๆปล่อยไป เอาละทีนี้เก้าถ้วยเห็นไหม รอคอยใครสักคนที่รักแท้ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่า เขาเหงาเขาโดดเดี่ยวเก้าถ้วยก็คือความอ้างว้างความว่างเปล่าความที่จะต้องการมาเติมเต็ม ทีนี้หนึ่งเหรียญมันบ่งบอกว่าเขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขานะตอนนี้นะคะแต่ก็คืออย่างที่บอกแหละคบกับใครก็ได้แค่นี้แหละมันไปไกลไม่ได้กว่านี้เพราะตัวเองไม่มีความซื่อสัตย์นะคะอ่านตามไพ่นะทุกคนไม่ได้เอาใจใครแล้วก็ไพ่ที่หยิบออกมาก็ให้ทุกท่านดูทุกใบนะตรงนี้นะคะ เหมือนรอคอยใครสักคนน่ะเหงาเงียบเหงาตอนนี้นะคะไม่มีใครมาเติมเต็มในชีวิตเหมือนแต่ก่อนนะคะ เอาละ Three of Wands ล่ะสามไม้เท้ามาบอกอะไรตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะคะ Three of Wands คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าคุณตอนนี้เป็นยังไงอีกนะคะ อ่า หนึ่งไม้เท้านะคะบอกได้เลยว่า หาจุดยืนให้กับตัวเองไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวานะคะจะรักใครก็เจอแต่คนที่มีเจ้าของชีวิตโดดเดี่ยวอีกแล้วนะคะตอนนี้กำลังหาหลักหาฐานตัวเองนะคะกำลังจะมุ่งมั่นในเรื่องการงานหรือเปล่าตอนนี้นะคะอาจจะปลงเรื่องความรักหรือเปล่านะคะเพราะเจ็บมาเยอะเหมือนกัน Queen of Wands หลังใบสุดท้ายอยากบอกอะไรตอนนี้นะคะสถานะเขาเป็นยังไงมั่งอยากบอกอะไรเอ่ยนะคะ นะ มาดูซิ Queen of Wands น้ำหวานอย่าดื้อ พากันเล่นดีๆ โอ้โหบอกเลยว่ารักกับใครก็ถูกปิดกั้นกลับไปหาคนเก่าๆไม่ว่าเก่าแค่ไหนก็ตามนะเขาบล็อกไปหมดนะคะเพราะเขารู้นิสัยเพราะเขารู้ว่าในเรื่องของพฤติกรรมของคนคนนี้เป็นแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครต้อนรับนะจ๊ะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาโดนแบบตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลย คนเก่าๆคนใหม่ๆก็ไม่มีตอนนี้นะคะชีวิตโดดเดี่ยวนะจ๊ะตอนนี้นะนี่ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวของคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณนะ เอาละทุกท่านเป็นไงสะใจถูกใจหรือยังนะคะ นี่ก็เป็นคนที่เลือกสีส้มนะอ่ะต่อมาเรามาดูน้องเขียวหน่อย นะใครเลือกน้องเขียวมาดูซิกองเขียว กรุ๊ปเขียวมาดูหน่อยนะคะ คนที่ไม่เคยเห็นค่าของคุณชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงมั่งมาดูก่อนว่าก่อนหน้านั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงเอ่ย เอาล่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่าจะรักแบบทางไกลรักออนไลน์ต่างชาตินะมองได้แล้วตรงนี้เป็นต่างชาติเลยตรงนี้ขึ้นมาแบบเป๊ะเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้นะทุกคนนะคะเขาเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาควบคุมไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งนะคะเป็นคนที่คิดว่ามีความมั่นใจในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าใครๆก็ชอบเข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่ต้องร้องขอความรักนะคุณทุ่มเทในเรื่องของรักครั้งนี้มากคุณคิดว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่เขานี่แหละคือคนที่จะทำให้คุณแบบมีแสงสว่างในชีวิตนะเพราะว่าคุณคาดหวังเรื่องการใช้ชีวิตกับเขาหรือเขาเองอาจจะเคยพูดว่าเอาล่ะเดี๋ยวรอตั้งตัวตั้งหลักสักนิดนึงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะทำให้คุณแบบเซอร์ไพรส์ในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังคุณอาจจะคิดว่าจะได้แต่งงานกับเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาก็ได้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาพูดแล้วแบบเราเชื่อถือนะนะคะ ตัวของเขาเองเป็นคนที่มีความลับนะและเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนสักเท่าไหร่มีอะไรที่เก็บเงียบเก็บงำอยู่นะคะตัวของคุณเองก็รู้นะว่าความรักครั้งนี้มันไปไกลไม่ได้หรอก เหมือนมีสัญชาตญาณบ่งบอกว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วแต่คุยเพื่อความสบายใจนะคะอาจจะห่างหายกันไปโดยที่ไม่ได้ติดต่อข่าวสารมาสักระยะหนึ่งหรือบางคนอาจจะแบบส่งไลน์ไปส่งข้อความไปก็จะตอบแค่ประโยคแค่สองประโยคแค่นั้นเองมันก็เลยเป็นการห่างหายกันไปมาดูหน่อยว่าแล้วหลังจากที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณนะที่เขาห่างหายไปเทเราไปเนี่ยตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งนะคะเราจะมาดูทีละใบก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Swords นะมาบอกอะไรนะตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่ง Queen of Swords นะ อยากให้เรารู้เรื่องอะไร Queen of Swords เจ็ดไม้เท้า ตัวของเขาเองตอนนี้น่าจะบ้าระห่ำในเรื่องของการงานนะคะน่าจะมีเวลาเงยหน้าเงยตาเลยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานเดินทางไปไหนก็ตามนะคะมีอุปสรรคนะคะชีวิตไม่ราบรื่นตอนนี้นะคะมีงานเข้ามากระทบนะอาจจะงานแบบล่าช้าหรือเปล่านะคะ King of Swords ล่ะนะคะชีวิตเขาตอนนี้เป็นไง King of Swords นะ ห้าถ้วยคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงคนเก่าๆนะดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงเวลาที่เขาแบบนึกถึงบางสิ่งบางอย่างนึกถึงคนคนคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นใครก็ได้ในนี้นะคะเหมือนกับเขาคิดถึงว่าเอ๊ะวันเวลาเนี่ยเราคิดถึงใครสักคนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะกำลังเหงาตอนนี้นะคะชีวิตไม่เหลือใครแล้วกำลังเหงานะนอกจากจะทำงานแล้วยังไม่มีใครอีกนะ อืมนะคะอ่ะ The Star ล่ะนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย The Star นอกจากเหงาแล้วเป็นยังไงเอ่ยต่อมานะคะ แปดไม้เท้านะคะ บอกเลยว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องการงานหรือการย้ายตำแหน่งการย้ายที่อยู่หรืออะไรสักสิ่งสักอย่างนะตอนนี้มันเหมือนมีปัญหาประเดประดังแต่ส่วนมากจะขึ้นในเรื่องของการงานนะคะตรงนี้เนาะเพราะตัวของเขาคาดหวังในเรื่องของการได้แบบมีความมั่นคงอะนะคะมีงานมีเงินเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่แบบเขาปรารถนามาก The World ล่ะนะคะเขาเป็นยังไงมั่งนอกจากจะทำงานหนักแล้ว The World มาบอกอะไรเอ่ยนะคะ อ่าอย่าไปซีเรียสนะทุกท่านมันไม่ได้ตรงกับใครนะมันเป็นเหมือนการเล่นเกมการทายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนไปยึดติดมากนะคะก้าวไม้เท้าค่ะ บอกแล้วว่าคนคนนี้นะ ชีวิตเขาจะวนเวียนแต่เรื่องของการงานแล้วก็การท่องเที่ยวยังไม่มีเรื่องคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเขาทำงานแบบหนักๆเข้าไว้แล้วก็โอกาสที่เขาจะได้ไปท่องเที่ยวหรือไปทำให้แบบตัวเองมีความสุขนะมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีเขาวางแผนแบบนี้นะตอนนี้นะคะ อ่ะ The Fool ล่ะนะคะตอนนี้เป็นยังไงนะคะนอกจากวางแผนเที่ยวแล้วเป็นยังไงเอ่ย The Fool นะคะ อืม หนึ่งเหรียญ เขาต้องการหาใครสักคนที่เข้าใจเขาในเรื่องของเวลาในเรื่องการสื่อสารหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันเขาพร้อมนะนะคะถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตใหม่ครั้งนี้เขาพร้อมหรือว่าคนคนนั้นต้องเข้าใจเขาจริงๆและเป็นคนที่ไม่ควบคุมเขาเขาไม่ชอบคนที่มาควบคุมมาออกคำสั่งคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังพร้อมที่จะเดินทางหารักแท้หรือเปล่าหรือเดินทางหาใครสักคนหรือเปล่านะคะ แล้ว The Moon ละใบสุดท้ายนะนอกจากนี้แล้วเป็นยังไงเดินทางหารักแท้และ The Moon มาบอกอะไรเอ่ยนะคะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย แปดไม้เท้าอีกแล้วนะคะ บอกแล้วว่าคนคนนี้นะไม่จริงใจกับใครหรอกนอกจากความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะชีวิตเขาก็มีแต่งานและกับเงินเท่านั้นเรื่องอื่นแม้กระทั่งแบบว่าเรื่องของหัวใจของตัวเองเขายังไม่เปิดเลยนะคะคุยได้แต่ไม่จริงใจกับใครนะนะคะคนคนนี้จะเป็นแบบนี้นะคะสถานการณ์ของเขาเอาล่ะคนที่เลือกกลุ่มน้องเขียวก็เรียบร้อยเนาะตรงนี้นะคะเรามาดูหน่อยว่าน้องม่วงเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ใครเลือกกลุ่มของน้องม่วงมาดูซิ อ่ะ มาดูหน่อยน้องม่วงเป็นยังไงเอ่ยนะคะคนที่ไม่เคยเห็นค่าของคุณตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก่อนนะที่ผ่านมามันเป็นยังไง อืมมองว่าคุณน่าจะรักต่างวัยหรือเปล่านะคะ อาจจะคุณอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะเป็นรักต่างวัยคนต่างชาติแล้วก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในเครื่องแบบก็ได้เป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับสื่อสารทำงานวิศวกรนะคะเป็นสถาปนิกนะคะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราก็ได้นะตรงนี้นะเขาหรือเธอคนนั้นนะมาทำให้คุณแบบชุ่มฉ่ำหัวใจเลยแหละเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ใช่เขาเป็นคนที่แบบคุยแล้วรู้สึกแบบโลกมันสดใสเป็นสีชมพูนะแต่เขาเป็นคนค่อนข้างดื้อนิดนึงนะคนคนนี้นะคะอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้หมดเลยนะ แอล จี บี ที ดูได้หมดเลยนะน้องนะตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์มีคำมั่นสัญญาต่อกันหรือเปล่าว่าเอาละคุยกันมาสักพักอาจจะถูกใจกันอยากจะสร้างรกรากต่อกันบางคนอาจจะพูดในเรื่องของงานเลี้ยงงานแต่งงานกันเกิดขึ้นงานมั่นเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีอุปสรรคในเรื่องการเดินทางและการทำงานอาจจะไม่เข้าใจกันในเรื่องของวัยในเรื่องของการสื่อสารก็ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้มันค่อยๆห่างหายไปและดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้แคร์เราทำให้เรามองว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเราเลยนะคะตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูหน่อยว่าไพ่หกใบนะอยากบอกอะไรให้เขาได้รับรู้แล้วก็ เรามาดูซิว่าอัปเดตนะคะหลังจากนี้ไปเนาะว่าชีวิตเขาหลังจากที่มีเห็นคุณค่าเราแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเอาละ Eight of Wands นะชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Eight of Wands นะคะมาดูหน่อยนะคะ อ่ามองแล้วนะคะ สามเหรียญนี่ขึ้นมาบอกเลยว่าตัวของเขาเองเนี่ยคิดจะลงทุนคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้นะเพราะในเรื่องของความรักดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแต่เรื่องการงานคิดแต่เรื่องของการลงทุนคิดในเรื่องของธุรกิจนะตอนนี้นะคะ เอาละแล้ว Page of Cups ล่ะนะคะ Page of Cups มาบอกอะไรนะคะตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ Page of Cups นะ หนึ่งไม้เท้าค่ะเขาก็ต้องการเริ่มต้นกับใครสักคนที่เข้าใจเขานะไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารเขาก็มองมองหาอยู่แต่เขาก็ยังไม่กล้าเปิดใจเห็นไหมว่าปลาตัวนี้มันอยากออกจากโถแก้วนะแต่มันก็ไม่กล้าเปิดใจอ่ะเหมือนกับแบบว่า มองอยู่คุยอยู่แต่ยังไม่ได้จริงจังยังไม่อะไรกับใครทั้งสิ้นนะคะยังหาความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ตอนนี้นะเหมือนกับว่ากำลังเคว้งอยู่ตอนนี้เอาล่ะแล้วสิบไม้เท้าล่ะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะสิบไม้เท้า หนึ่งดาบ เขารู้นะว่าเขามีปัญหาเวลาคบกับใครก็ตามเขาจะเอาเรื่องงานมาพูดตลอดนะเขาต้องการตัดปัญหาตรงนี้ออกเหมือนกันแต่เขายังทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเขามันก็เลยเหมือนกับว่าคนที่ไม่ค่อยที่จะแบบสื่อสารอะไรกับใครมากนักมุ่งแต่เรื่องของการงานความมั่นคงนะคะเขาตัดไม่ได้หรอกคนคนนี้นะจะเอาเรื่องงานมาเกี่ยวข้องในเรื่องของเรื่องส่วนตัวมากเป็นพิเศษจนคนที่แบบคุยด้วยคบด้วยเขามองว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยแล้วก็มองไม่เห็นคุณค่านะคะ เอาละสี่ไม้เท้านะ สี่ไม้เท้าเขาเป็นยังไงตอนนี้นะสี่ไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบราชินีถือดาบนะ เคยแต่งงานเคยหย่าร้างมาแล้วเคยมีชีวิตคู่มาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าเขาจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งเขาต้องคิดดีๆต้องตัดสินใจดีๆนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็ในสถานการณ์ที่เขาเป็นจริงอยู่นะคะเขาอาจจะเคยมีครอบครัวเคยแยกกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเขาอาจจะมองว่าความเป็นครอบครัวของเขามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาจะไม่รีบคนคนนี้นะคะเพราะเขามีประสบการณ์แล้ว Page of Pentacles นะคะมาบอกอะไรเอ่ยนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ สามเหรียญเหมือนเดิม บอกเลยว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาหรือตอนนี้เขามองนะว่า ต้องเป็นคนที่แบบกล้าลงทุนนะคะ กล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับ เขาพูดง่ายๆคือ ชอบคนที่แบบหัวการค้าน่ะนะคะ เนี่ยคนเนี้ยมองคนที่หัวการค้ามองในเรื่องของการขยายธุรกิจ ไม่ได้มองในเรื่องของความรักเลย เขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าคุยกับใครอะถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจไม่ อ่าไม่ได้คุยในทางเดียวกัน หรือไม่ได้เป็นแบบหัวการค้าเหมือนเขา เขาก็จะได้ค่อยห่างออกไปคนคนนี้นะนะคะ เขาชอบเรื่องการค้า อ่ะ King of Pentacles ล่ะนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงใบสุดท้ายนะ King of Pentacles นะ แล้วเป็นยังไงชีวิตสุดท้ายเป็นไงเอ่ย สิบไม้เท้านะคะ ก้มหน้าก้มตาหาเงินอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเขาหลังจากที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของใครนอกจากคุณค่าของตัวของเขาเองนะคะ เขามองเรื่องอนาคต มองเรื่องของการเงิน เรื่องชีวิตคู่ คนคนนี้ไม่ได้มองเลยนะคะ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะ อืม นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ทั้งหมดสามกองเนาะนะคะ คนที่ไม่เคยเห็นค่าของคุณ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะนะคะ ก็อาจจะไม่ถูกใจยังไงใครก็ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ อย่าไปยึดติดใดทั้งสิ้นนะทุกคน มันไม่เกิดกับเราหรอกนะคะ มันเป็นแค่แนวทางนะคะ เอาล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ